ชาวบ้านเอื้อมถนนปะผุทำเสร็จใหม่ๆ ใช้ได้ไม่กี่เดือน สภาพพังทำให้เดือดร้อน วอนตรวจสอบการก่อสร้างได้มาตรฐานหรือไม่ ซ้ำป้ายเตือนลดความเร็วเขตโรงเรียน โดนลมพัดหันเปลี่ยนทิศทางมานานกว่า สอง เดือนยังไร้การแก้ไขจากการลงพื้นที่ หลังมีชาวบ้านร้องเรียนผ่านสื่อว่า เห็นป้ายเตือน ลดความเร็วเขตโรงเรียน ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงสาย สองศูนย์หนึ่งศูนย์ บริเวณหน้าวัดเชิงคีรี หมู่ที่ ห้า ตำบลปากแพรก อำเภอสะหวี จังหวัดชุมพร ถูกลมพัดจนทำให้ป้ายเปลี่ยนทิศทาง อยู่ในสภาพเดิมนานกว่า สอง เดือน ยังไร้การแก้ไข ซึ่งเป็นป้ายเตือนให้ผู้ใช้รถขับรถ ด้วยความระมัดระวังว่า ข้างหน้าเป็นเขตโรงเรียน ซึ่งหมายถึงความปลอดภัยต่อเด็กคุณครูและผู้ปกครองที่ต้องเดินทางมาโรงเรียน จากการตรวจสอบยังพบอีกว่า ถนนลาดยางสายดังกล่าวเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆ ได้ตีเส้นเครื่องหมายจราจรต่างๆ เสร็จแล้ว และเปิดใช้ได้ไม่กี่เดือน หลายจุดมีสภาพผิวถนนบนช่องทางเดินรถ และไหล่ทางแตกร้าวและทรุดตัว บางจุดอยู่ในระหว่างขุดและปะซ่อมแซมใหม่ โดยเทด้วยปูนซีเมนต์ และอีกหลายจุดผู้รับเหมาขีดเส้นสีแดงทำเครื่องหมายไว้เพื่อรอซ่อมชาวบ้านในพื้นที่ หลายคนพูดลักษณะประชดว่า ปะถนนเหมือนปะผ้าเลยนะ ทั้งๆที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ใช้ได้ไม่กี่เดือนก็พังแล้ว ชาวบ้านบางคนก็บอกว่า ตอนทำถนนช่วงฝนตกดิน อาจจะทรุดตัวได้ง่าย หลังทำเสร็จจึงทำให้ถนนพังอย่างที่เห็น ขณะที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าถนนเส้นดังกล่าว มีระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร แต่มีการทำถนนใหม่เป็นช่วงๆ จุดที่ชำรุดมีหลายแห่ง ไม่ได้ชำรุดแค่จุดเดียว ชาวบ้านบอกว่า ขอให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เข้ามาตรวจสอบถนนสายดังกล่าวว่า ก่อสร้างได้ตามมาตรฐานหรือไม่ หรือถนนที่ชำรุดเสียหายเกิดจากมีรถบรรทุกน้ำหนักเกิน วิ่งผ่านหรือไม่อย่างไร